ชเวยองจุน เผยเหตุผลทำไมไคและลิซ่าคือสุดยอดนักเต้นแห่งวงการ Kpop ชเวยองจุน นักออกแบบท่าเต้นชื่อดังของเกาหลี ได้มาร่วมพูดคุยในรายการออนไลน์ของเดอะเฟซ ถึงการทำงานด้านการออกแบบท่าเต้นของเขา ที่ได้ร่วมงานกับไอดอลชื่อดังของวงการ Kpop มากมาย ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ชเวยองจุนเป็นที่รู้จักของแฟนๆ Kpop จำนวนมากจากการทำหน้าที่แดนซ์เทรนเนอร์ในรายการ โปรดอทมาแบบต่อเนื่อง ซึ่งระหว่างการพูดคุยกับพิธีกรของรายการก็ได้ถามถึงความคิดเห็นของเขาว่า ใครคือนักเต้นที่เขาคิดว่ามีฝีมือยอดเยี่ยมที่สุดในวงการ Kpop ปัจจุบัน ชเวยองจุนได้เปิดเผยว่าสำหรับผมแล้วมีสองคนครับ จริงๆแล้วในวงการนี้มีคนที่เต้นเก่งอยู่เยอะมากเลยนะครับ แต่สำหรับผมคือไค exo และลิซ่า blackpink ครับ สำหรับไคแล้ว แต่ก่อนผมได้ร่วมงานกับเขาอยู่หลายครั้ง ซึ่งผมเองก็รู้สึกประทับใจในการเต้นของเขามากตั้งแต่ก่อนร่วมงานกันแล้วล่ะครับ หลังจากคลิปการเต้นต่างๆของเขา เขาเป็นเหมือนนักเต้นที่อยู่เหนือจินตนาการเลยครับ และผมรู้ได้ทันทีว่าเขาอินไปกับการเต้นมากแค่ไหน ทำให้ตอนร่วมงานกันผมต้องพยายามมากในการออกแบบท่าเต้นที่จะทำให้เขารู้สึกสนใจ ซึ่งมันไม่ง่ายเลยครับ จริงๆแล้วไม่ใช่แค่ผมนะครับ นักออกแบบท่าเต้นคนอื่นๆก็คิดเหมือนกันกับผม เราจะพูดเหมือนกันว่าความสามารถของไคในการเต้นมันอยู่เหนือจินตนาการมาก ซึ่งผมเองก็สบายใจนะครับที่เขาเป็นศิลปินไอดอลไม่ใช่นักออกแบบท่าเต้น ไม่งั้นพวกเราคงหางานยากแน่ๆกัน ในส่วนของลิซ่าก็เหมือนกันครับ เธอเต้นไปด้วยความสามารถมากจริงๆ ผมเพิ่งได้ออกแบบท่าเต้นให้กับลิซ่าเมื่อไม่นานมานี่เอง ซึ่งมันเป็นเรื่องยากมากครับที่จะอธิบายออกมาว่าเธอเต้นเก่งมากแค่ไหน ถ้าจะให้อธิบาย ลิซ่าเธอเก่งในแบบที่เวลาสอนท่าเต้นเธอหนึ่งท่อนแล้ว หลังจากนั้นเธอก็สร้างสรรค์อีกหนึ่งท่อนหรือสองท่อน ที่เข้ากันได้ดีกับท่อนแรกที่สอนไปออกมาด้วยตนเอง เธอสามารถพลิกแพลงท่าเต้นออกมาได้เป็นท่าของเธอเองได้แบบไม่น่าเชื่อเลยครับ